สวัสดีครับผมครับ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับวันนี้
มาเยี่ยวครับ
วันนี้มาเยี่ยวที่กรุงเทพ
แย่
บ้านอยู่ชะอำเนี่ยนะครับ
ครับผม
มาเยี่ยวที่กรุงเทพ
ฮะบรรยากาศดีครับ
อ๋อ
คนเยอะแยะ
นะครับผมนี่
ของปล่อยของ
คืออะไรครับ ประคองนี่คืออะไรครับ เยี่ยวครับ เรื่องครับรู้ว่ากินน้ำมาพอสมควร
กรี๊ดกันเลยทีเดียวฮะดัง
อ๋อดังนะครับ นะครับผมแล้วไม่ทราบว่านี่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับข้างหลังนี่
อ๋อถ่ายหนังเอ็กกันฮะ
ไหนเดี๋ยวหาเพนกล้องไปดู นี่คืออะไร
นะฮะนี่ก็เป็นการเก็บของป่าแดก
นะครับที่อื่นไม่มีนะฮะมีที่นี่
ที่ที่เดียวครับ
มีโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวครับที่มาเก็บของป่ากิน
ที่รักคุณใครที่รัก
นะครับผม
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราวงสเตมิน่านะครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มาเล่นดนตรีที่ดรีมเวิลด์นะครับอ๋อมาเยี่ยวครับมาเยี่ยว
ไม่ใช่เอา มาเยี่ยวถึงดรีมเวิลด์นะครับแล้วโรงเรียนเราก็จัดทัศนศึกษานะครับผม
ท่านซื้อสายที่อะไรมาเที่ยว
ใช่มาเที่ยวนะครับผมนี่คุณกายมือเบสกายว่าไงครับ
ว่าไง
วันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
หม้อเหล็กนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ผมอันช่างไฟครับ
นี่มาทำอะไรครับ
มาเที่ยว
อ๋อดรีมเวิลด์ใช่ไหมครับโอเคครับ
ผมอันช่างไฟครับ
ผมอ่านนี่อ่านช่างไฟผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
อยู่หลังตลอดครับไม่เคย
ไป นะครับผมเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไอวินจะตุ๊ดแตกแค่ไหนเราไปรับชมกันครับ
Am I just paranoid? Yeah. Grasping to control, so I better hold on. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just Gonna ride the world like a merry-go-round, like a Ferris wheel that keeps breaking down. Drinking angel's piss, gonna crash and burn. I just want some action, so give me my turn. Like a Chinese drama and conspiracy, it's the death of the nuclear family staring up at you. It's looking like another bad comedy, just as long as it comes in high fidelity for me too. Can you hear the sound coming over the hill? Gotta move my feet, it's coming in for the kill. Baby, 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 it's a blowout. Oh yeah, like a nuclear bomb, and it won't be long till I detonate. Like a Chinese drama and conspiracy, it's the death of the nuclear family staring up at you. It's looking like another bad comedy, just as long as it comes in high fidelity for me too. Gonna ride the world like a merry-go-round, like a Ferris wheel that keeps breaking down. Screaming, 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 bloody murder.
มีอะไรจะสัมภาษณ์ไหมครับเมื่อกี้ลงมา
หิวน้ำให้หิวน้ำอยู่เนี่ย
อ๋อเสี่ยวไหมครับเสี่ยวไหม
เสียวฮะ
อุ้ย
จู่หดเลย
จูหดเลยนะครับ โอเค
ความเสี่ยวไม่เท่าไหร่
คุณปืนเป็นไงบ้างครับเสี่ยวไหมเสี่ยวไหม
จูกูกลับเป็น
เสี่ยวไหมครับเมื่อกี้ไปบ้านที่จำมาเอ้ยไม่ใช่ไปอันนี้มาแล้วนะ
เฮอริเคน
ฮอริเคนมาเสี่ยวไหมครับ คุยอย่างเดียวครับเสี่ยวไหมเต้
สดๆ
ขี้แตกนะขี้แตกนะ ต่อไปเราจะไปไหนกันครับเนี่ย
เฮียกากา
ต่อไปแล้ว ต่อไป นี่คือ ช่วงคนอวดผีเนี่ยเราจะมาคนล่าผีนะครับนี่ลูรีเฟิร์สนะครับผมไปเรื่อยๆครับ นะครับช่วงนี้เรามา ท้าผีกันนิดหน่อยครับ จะมาดูกันว่าข้างในนี่สมจริงสมจังมากแค่ไหนครับโอ้แฟรงเกนสไตน์นะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือพ่อของมึงครับ โอเคครับ นะครับผม นะครับผมวันนี้เรามาล่าครับ ล่าท้าผีกันนะครับ ระวังครับประเด็นคือห้ามต่อยผีนะครับ ได้รับการมาที่นี่ก็โอ้โหบรรยากาศ โอเคครับโอ้เฮ้ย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  โอ้ยเบาๆครับเบาๆครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับทุกคนครับ ทางหนีไฟครับ แดนเดลมิดโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ ไอ้ลูกอะไรวะเฮ้ยต่อย You spin เดี๋ยวเราโผล่ส่งเลย เฮ้ยเฮ้ย รักอ่ะ อ้าว เฮ้ยโอ้โหเจ้าเว้ย You spin my heart baby like love เฮ้ยจับกันไว้จับกันไว้จับกันไว้ เฮ้ย เฮ้ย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 พวกมึงดูไฟดิ ไฟเก๋
รองเท้ามันเป็นระบบเซ็นเซอร์ถ้าเดินตามรองเท้ามันจะเจอ
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยต่อยต่อยต่อยดึงต่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดตัดตัด ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเมืองหิมะนะครับ ซึ่งโอ้ยมีความหนาว มากครับตอนนี้ โอ้ยมือ มีความหนาวมากครับจากสังเกตได้นะครับตอนนี้อุณหภูมิประมาณ
ติดลบ50 องศา
ไป โอ้ยเหี้ยไม่ไหวเว้ยโอ้ย
ลบ50 องศาครับตอนนี้
ครับตอนนี้ประมาณติดลบ50 องศานะครับพี่กายเราบอกไว้ ตอนนี้กล้องไม่รู้จะแข็งหรือเปล่านะก็ไปเรื่อยๆครับ พี่ทำไมมึงแสบจังวะ ครับแต่ ระวัง นะครับแต่ ระวังครับระวังครับ นะครับผม นะครับเราก็ลากกันมาถึงแล้วนะครับ นี่จะเป็น เดินระวังครับ เรามาถ่ายคลิปเลย แข่งดิ โอ้ยตอนนี้นะครับอุณหภูมิ หนาวมากครับตอนนี้ประมาณติดลบเท่าไหร่ครับ
100 องศาครับตอนนี้
ติดลบหนาวไหมครับ
หนาวครับ
โอ้ หนาวไหมครับหนาวหนาวไหมครับพวกเพื่อนๆครับ ไปยังไปยังไปยังเฮ้ยเฮ้ยลองซับไป เป็นไงบ้างครับความหนาวขนาดนี้หนาวไหม
หนาวอ่ะครับ
หนาวไหมหนาวไหม โอ้หนาวไหมหนาวไหมครับ
โอ้สุดยอดเลยครับโอ้ยฟันขึ้นเลย
เมื่อกี้กี่องศาครับ
6.0 องศาครับ
6.0 องศาดูสังเกตควันโอ้โห
ผม
เป่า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 ดิ
เฮ้ยเหี้ยน้ำแข็ง
โอ้โห ควันโอ้โห
โอ้ครับ
เห็นนะครับ
โอ้ผมแข็งเลยนะครับไอ้รังแค
ผม
ไม่ต้องใส่เยอะรังแคแล้วเบิร์นะครับ
ครับ เราไม่เลิกครับวันนี้
ดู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 โอ้โหครับโอ้โห
ครับเดี๋ยว ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาจากไอ้นี่แล้วนะครับโอ้โหความหนาวนี่สุดยอดสุดยอดนะครับ
โอ้ยสุดยอดครับโอ้ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
สังเกตได้ว่าฟาดจอครับ
เนี่ยดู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 หูดูหูครับ
โอ้โหสุดยอดครับมากหนาวนะครับครับอยู่แล้วครับ
ผมไม่เคยสัมผัสเดี๋ยวรอเดี๋ยว
โอ้ยสุดยอดครับ
เชื่อว่าที่นี่คงไม่มีฟรีแล้วครับ
โอ้ย
ไอ้ชื่อไอ้
Dear mother, can you hear me laughing? It's been 6 months since that I have left your room.
It makes me wonder why I'm still here. For some strange reason, it's now feeling like my home, and I'm never gonna go. Pay attention to the cracked streets and the broken homes. Some call it slum, some call it night. I wanna take you through a wasteland I like to call my own. Welcome to paradise. Oh, paradise.